สวัสดีครับอู่สมศักดิ์เจริญทรัพย์ครับ อ่าครับวันนี้ก็มาเจองานเปลี่ยนคลัตช์ครับ เปลี่ยนคลัตช์แก้ความร้อนครับ อ่าเดี๋ยวมาดูงานคลัตช์กันครับ นี่ก็คลัตช์ลื่นครับคลัตช์หมดครับ นะครับคลัตช์ไหมครับ ใส่ร่องมึงครับ ครับนี่ก็จะเป็นของใหม่ครับผม นี่ครับ เต็มเต็มครับ นี่ครับทำการสวมรองเฟืองกันนะครับเนาะ ก็มันมาบ่ตรงรุ่นนะครับ ได้เปลี่ยนได้นะครับ จะเป็นของ หวีครับหวีกด หวีกดนี่ก็เรียกใส่ยี่ห้อไอซินครับ นี่ครับลูกปืนกดครับ โอโย นี่จะเป็นอันเก่าครับ ของเก่า หมดจนหมดจนถึงหมดเลยครับนี่นี่ครับ จนถึงหมดย่ำเลยครับ อันนี้ลื่นแล้วนะครับ ผมถอยขึ้นมาถอยขึ้นลิฟต์ก็ยัง ไม่อยากจะขึ้นนะครับต้องตั้งหลักใกล้ๆหน่อยนะครับ ถ้าขึ้นจะจอนี่ดันบ่ขึ้นเลยครับ ถกขาดออกรถกับมันยังบ่ดับครับ ไปได้เซยครับ นี่ครับหวีกดเก่าครับเปลี่ยนใหม่ครับ อันเก่าหนามัน บ่ดีแล้วครับ ถ้าใส่ไปมันก็ ตามว่าใส่ได้บ่มันก็ใส่ได้ครับแต่ว่ามันบ่เป็นตาใส่นะครับ เวลาปล่อยขามันจิตโดดครับโดดตึ๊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 ดครับ นี่นะครับอาการ เปลี่ยนคลัตช์บ่เปลี่ยนแผ่นกดนะครับ ถ้ากึ่งใหม่ก็ กึ่งได้อยู่ครับ แต่ความแข็งของ แผ่นกดมันก็จะหายไปนะครับ มันก็บ่คือของใหม่นะครับของใหม่ดีกว่าครับ นี่ครับเบิ่งของใหม่ครับ หนามันก็สิ บ่ใหม่นะครับ ทำไมแบบนี้มันจะ โอกาสเลื่อนสูงนะครับ นี่ครับเบิ่งใกล้ๆครับนี่ครับ มันไหม้ครับก็เรียกว่ามันไหม้ มาเบิ่งหม้อน้ำกันครับว่าเป็นหยังความร้อนจังขึ้นนะครับ นี่ครับสนิมเหลืองเออเฮ้อครับ มาเบิ่งข้างหน้าครับนี่ครับ ขี่ละเงียเต็มครับ มันก็ขึ้นแล้วครับบัดนี้มาเหลือครับ นี่ครับรูน้ำก็มีแต่สนิมครับตั้นรูน้ำ เดี๋ยวผมสิแก้ให้เบิ่งนะครับ ผมขออนุญาตเจ้าของเพิ่นนะครับ เดี๋ยวผมสิแก้ให้เบิ่งนะครับ